ใครวะ พี่เจอจริง ไอ้บัสทำไมเหม็นจังวะชีวิตแล้วหรือเปล่า แกตายแล้วหรือเปล่า สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ลุงป้านา กันทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับก็วันนี้เนี่ยพวกผมมากันทั้งหมดเนี่ย4คนนะครับก็จะมี
สวัสดีครับผมเฟิร์นและพี่พงษ์ครับ
ก็
สวัสดีครับผมบาสเดินป่าพาลอนครับ
สวัสดีครับผมต้นมันป่าครับ
วันนี้เนี่ยพวกผมทั้ง4คนเนี่ยเราจะไปดูคุณลุงพม่าที่อยู่ในป่าเพียงลำพังซึ่งวันนี้เนี่ยเรานำข้าวมาให้ด้วยนะต้นมัน
ครับ
อยู่ไหน
ไม่รู้นะ
อยู่ในกระเป๋านะ PFC ก็วันนี้เรานำข้าวมาให้คุณลุงนะครับแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปหาคุณลุงไปเยี่ยมคุณลุงด้วยนะครับ PFC ว่าความเป็นอยู่ของลุงตอนนี้เป็นยังไงฝนก็ตกไม่รู้ลุงจะไปพักร่มที่ไหนเราก็ไม่มีผ้าใบจริงๆนะถ้าเรามีเราก็ส่งมาให้คุณลุงแล้วนะครับก็ตอนนี้เนี่ยผู้ผมก็จะขอตัวเดินทางเข้าไปข้างในก่อนนะนี่ก็จะเป็นข้าวนะครับ PFC มีเมนูหลากหลายนะครับนี่นะครับก็โอเคครับเดี๋ยวยังไงผู้ผมขออนุญาตเดินทางเข้าไปก่อนนะครับและอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยมีกำลังใจในการถ่ายคลิปด้วยนะครับ PFC โอเคครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปหาคุณลุงกันเลยดีกว่าครับไป ดูอากาศเนี่ยค่อนข้าง ชื้นแล้วก็ยุงป่าค่อนข้างเยอะในตอนนี้เลย
ใช่
นะครับ เพเพหรือไม่เพเพนะบะ
นี่
มาเดินมันจะไหนเฟิร์สเข้ามาดิ นี่ นะครับ เป็น ข้าวมีปลายุงปลาย่างกับข้าวหลากหลายเลย
แมน
นะครับ
ครับผม
มองจอ มองโจ มองจอ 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 บัสขึ้นมาดูคุณลุงหน่อยดิ ทำไมเงียบๆแท้
รีวะ เหนื่อยละ
นี่นะ
เหนื่อยละเอ้ยรี ต้องขึ้นไปดูคุณลุงนะ
ไปเร็ว
ดูแม่สิ
เพียงเนี่ยอันนะชูเพียงเนี่ย เฟิร์สไปใครก็ได้รีเนี่ยนะชูเพียงเนี่ยเวอันนะ เดินจะให้น้องมองจอ
ครับ
มองจอ
เดลี่บีสวะ
มีเดอร์ดีเซอร์เราต้อง ดีเซอร์
ดูดิลุงอยู่ป่ะ
ไม่อยู่
ฮะ
ไม่อยู่
ลุงไปไหนวะต้นไม้
ไม่รู้นะ
มึงจอ ไม่อยู่อ่ะ มึงจอ
มองจอ
มึงจอ แกย้ายที่อยู่ไปแล้วมั้ง PPFC มึงจอ มึงจอ ผมว่าลุงแกน่าจะย้ายที่อยู่ไปแล้วละมั้ง
โจ
ลุงแกน่าจะย้ายที่อยู่แล้วมั้ง
โจ โจ น่าจะไม่อยู่เบิร์ด
น่าจะย้ายที่อยู่ไปแล้วแหละมั้ง คิดว่านะ มึงจ้า ไปกลับยังน่าจะย้ายแล้วแหละ กูคิดเฮ้ยบาสอยู่นี่ เฮ้ยแกนอน ไอ้บาสทำไมเหม็นจังวะเสียชีวิตแล้วหรือเปล่า เมียหน้าเอีย ทำไมเหม็นจังวะ แกตายแล้วหรือเปล่า
เบิร์ดไปดูดิ
กูเข้าไปดูเอง ดูเพียงดูเพียงเดินอีกกี่อะ เพียงเดินกูคุยช่องภาษาอยู่ มึงจ้อ มึงจ้อ
อืม
มึงจ้อน้องดูเถอะหน้าที่ก็ถูกกันแหละ มึงจ้อ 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 เฮ้ย
ไอ้จ่องอ่ะเดี๋ยว
เมื่อแกจะดิ้นแล้วนะแกไม่เสียชีวิตนะ มึงจ้อ
นี่เรียกลุงเขาขึ้นมาด้วย
มึงจ้อ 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 เพียงเดี๋ยวกูคุยชงเอ้ย มึงจ้อเอาข้าวมาให้ แกนะเดี๋ยวผมจะไปถามกันทำไมแกมานอนหมดสติตรงนี้ เพียงเดี๋ยวกูคุยชงเอ้ย
อืม
นี่เอามีทำไมซาทำไมซา ทำไมซา
เขาไปยองนะเกียเนี่ยเขาไปยอง
เอามี แกชวนไม่ใช่ยาเพื่อนใส่นะ
โอ้ย
เอามี ทำไมซา นี่นะ VFC กับข้าวที่มาให้คุณลุงนะครับ มีต้มยำไก่ปลาย่างปลาทอดสารพัดกับข้าวเลยนะครับ PPFC เอ้าทำไมซาเอ๊ ซาซาเอ๊ อร่อยอร่อย ไม่มีพิษ
หรือคุยเฉยเดทอะ
ซาซาซาสเมซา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  ผมคิดว่าคุณลุงน่าจะลงไปกินจะลงไปเอาน้ำ ข้างล่างมากินหรือเปล่า
ซาซาทำไมซา
แล้วคุณลุงก็นอนหมดสติ เหมือนแบบหิวน้ำหิวข้าวอะไรประมาณเนี้ย ยุงป่าก็ค่อนข้างตอมแกเยอะนะ อ๋อ
โอ้ย โย
ไอ้เยอะจะจ่องเอ้เดเบอร์เดย์ใส่ปะโก
ทำไมซะ
อองจ่ออ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ซาซาซา
ซาซาซา
เอ๊
เอ
ซาซา
ซาเอเอ
ปัดยุงให้แกหน่อย
这样就有对เลือดเต็มเลย
น้ำก็ค่อนข้างแรงนะน้ำป่ามา
ซาโยซา
เอ๊ะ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  ดูน้ำป่านะ PPFC ผมคิดว่าคุณลุงน่าจะ มาเอา น้ำไปกินนะครับ แล้ว เดินขึ้นมาแล้วน่าจะหมดสติเป็นลม หรือไม่ก็ต้องลื่นอะไรสักอย่างหนึ่งบริเวณแถวนี้ลื่นหินนี้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ไปพาแกเดินไปกินตรงนู้นดีกว่าตรงนี้ยุงเยอะ
ไปตรงนี้ว่าไม่เป็นไร
โอ้ยยามจ้ะ
ซาซา มึงโจซา
อุ้ยเกอ
เอ๊ะป่า
เอ๊ะ
ฟิต
fish fish
เนี่ย
เนี่ยเนี่ย
หน้าหูก่อนเนี่ย
เนี่ย
ทุย
นั่นหูก่อ
เอ๊ะนี่กระดูกไก่ลุงไม่ต้องกินนี่อองดูเว้ย
อ่า อืม ก็ซาเยมึงโจซานะ
คือเพื่อนๆมีความสุขมากนะคือได้ช่วยเหลือคนนะ
โยโย่มึงโจอ้องไอโยเออ
จะร้องเหรอเดี๋ยวท่านเลยบอกคุยจะร้องละ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราต้องต่อละ
แล้วเพื่อนอยู่มาอ้องอ่ะเงี้ยว่ะ
ซาซานั่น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 ซาเยมึงโจ
กันนี่อ่ะ
จะสอบละ
อุ้ยเด้อ เฮ้ยมึงโจ
องช่วยด้วยชีบ้าไปย่ององช่วยด้วยอ่ะ
อ่า
เอออองเอ
โยมึงโจช่วยดูอ๋อยา
ลีลีลู
ซา
ไปลุง ก็ลีลูแล่แล่ชู ลี มึงจ้อ ไปลุง
ลุกลุก
เราไปทางนู้นดีกว่า
ไป
คือผมจะชวนลุงแกไปทางนู้นนะตรงนี้ยุงเยอะแล้วก็เดี๋ยวจะชวนแกไปอยู่บ้านด้วย
ซาซา
เพราะว่าอันตรายนะ
เฮ้ย อม
เซย
อ๋อ
เป็นไรต้นมัน
มีตีหลังผม
แต่ แต่
คือจะพา ไปใส่เชื่อเนี่ยการเต้าแค่ยี
แต่
ไปต้นมา
กี้กี้มึงโจ
กินข้าวเสร็จแล้วผมพากลับไปอยู่บ้าน
เอางั้นเลยเหรอ
อืมเออ
มึงจะมาอังเค
อ๋อ ลุงแกเก็บเห็ดอันนี้ไปกินนะไม่รู้เป็นเห็ดอะไร
ใช่
ลุงเขาบอกกิน
อ๋องเชียอ๋องเพียงกับเซยูชี
ลุงเขาบอกว่ากินได้นะ
ลุงแกบอกกินได้
ลุงเขาบอกเขาจะกินให้ดูนะ
มึงจะอังเชีย อย่าเดินนะอังเอ็นะนี่เบอร์อย่าคละ
แซ่แซ่
นี่นะเป็นเห็ดอะไรก็ไม่รู้นะ PPFC อ้าวมึงจ่อ อ้าว
แซ่ แซ่
แซ่มึงจ่ออ้าว
แซ่
มึงจ่อมือมึงจ่อ ย่อ
แซ่แซ่
เบอร์เนอร์
ฟ้า
มึงจ่อเบอร์นั่นแหละ มึงจ่อ
อุ้ยเก้อ
ลุงแกชอบมากเลยนะ
จ้อง
ไอ้เหลือจ้ะจ้ะ
ยุงก็ค่อนข้างเยอะนะ
ไอ้เหลือ
เฮ้ย ใครวะ
ไอ้เบิร์ด
ใครวะพัด มายืนมองกูตรงนี้ เงี้ยแน่นี่ไม่เนี่ยเออ เฮ้ยต้นมัน พี่เจอจริง ใครไม่รู้มึงโจ เฟิร์สเดินไปดูดิ แล้วก็เนี่ยจ่าเมื่อเช้าชี้เมื่อเช้าชี้ มอมอเกิดเพิ่มเมื่อด้านอ่ะ ตรงนู้นนะเฟิร์สลองดูดีๆใครไม่รู้ เจอเปล่า รีได้ แถวนั้นแหละ ข้างหน้าหน่อยอะ
อย่าไปอยู่จะจ้องปะปะ อย่าเบอร์เดลองที่เพอปะกู จะจ้องจะจ้อง
จ๊ะ
จะจ้อง
ตัวอะไรวะ อะไร
อะไรนะ
เฮ้ยน้องเฟิร์สโดนอะไรวะ
มัน ไปดูไป
เฟิร์ส เฮ้ยน้องเฟิร์สนอนหมดสติไม่ลอง เฟิร์ส เฮ้ย เฟิร์ส
เปิด
เฟิร์ส
เปิด
ดูดิพัด ไปเรียกดิ เฟิร์สเป็นไรวะ
เปิด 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 เปิด
เฟิร์ส
เปิด
จะจ้องไอ้เออจะจ้องไอ้เออ
อะไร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 เปิด เปิดโดนกัดนะ
เขาเข้านะ
ตายเปิด
เขาเข้า
มาแล้ว เบิร์ด เฮ้ยเบิร์ดเริ่มกระดิกละ เป็นไรเฟิร์ส เป็นไร
ตัวอะไรเฟิร์ส
ตัวอะไร
ขี้
ดูพี่ เสือพี่
ขี้
ฮะ
เสือ
เสือ
นะ
สมิงกับเสือ
แล้วจะมิ่งอะพี่ดูไหม คล้ายๆเลย
เอ็งโดนอะไรเปล่า
ดูนะผม ดูถ่าย
โดนมันทำร้ายเหรอ
ใช่
คือ ตอนนี้น้องเฟิร์สมันโดนสมิงทำร้ายนะพี่ PFC ส่วนคุณลุงก็อยู่นู้นนะกินข้าวอยู่นู้น ไปไม่เป็นไรมากใช่เปล่า
ไม่เป็นไร
มันทำอะไรเองตรงไหน
มันแบบ
มันกระโจนใส่เหรอ
ใช่เนี่ยผมเห็นวิ่งไปทางนู้นเลย
วิ่งลงไปตรงเนี้ย
ใช่
ไปดูเปล่าบาส
เดี๋ยวตาม
คือผมจะขอพาลุงแกไป อยู่ตรงบ้านผมดีกว่าตรงนี้อันตรายมาก นะครับเพราะว่าแถวเนี้ย คือเมื่อกี้น้องเฟยก็โดนสักมิ่งนะ นี่ PPFC ต้นนี้กินได้นะ ไม่ได้พูดเล่นด้วย ต้องไปต้มอ่ะมันจะอยู่ตามห้วยไปต้มคลุกกินกันน้ำพริก สุดยอดมาก นี่นะเป็นผักนะครับต้องไปต้ม องโจ้ เมื่อกี้น้องผมโดนเสือไล่ไปเราออกก่อน
เป็นสี
เมกาซี่ไอ้ขี้
ยี่
เสือ เป็นเสือเลย
ไปลุงออกก่อนลุง ลุงแบบเต็มหลังคุณลุงเลยนะ
เพียงเดียวคุยชงยี่นะเด้อนะดูนะ
ดูเด้ออย่าห่วง นี่แหละ
ไปคุณลุง ไปบ้านผมเรียกไงนะวะ เฮ้ย ไม่ใช่ของยศลองเคยมา
เมล่ะ โอถูทอง
ตัวอะไรวะ
ถูทองไหม
ตัวอะไรโดดวะบาส
เก่งเหรอ
เมื่อกี้ตัวอะไรโดดตรงนี้ก็ไม่รู้นะครับ
เมคิดนะไหนอย่าท้องอายุเนาะลิโอลู
เสือหรือเปล่าดูกล้องได้
น่าจะใช่ ว่าน่าจะใช่ เบิร์ด ยุงเยอะ
เพื่อนนี่เยไม่นี่เดี๋ยวเนี่ย เฟิร์สไอ้ต้นมัน นี่แค่รียูท้องนอวะเอ็งลองจ้องไปดูตรงนั้นดิเพื่อนนี่เยไม่นี่ มันคือตัวอะไร
อืม เย็นนี้อ่ะเย็นนี้
ตัวอะไร เจออะไรเปล่า ต้นมันก็ไม่เจออะไรนะ VFC
ก็
ไปเบิร์ดออกไปคุณลุงไป
ไป พี่ FC ตอนนี้พวกผมก็กำลังจะเดินทางออกจากห้างอันนี้นะ ซึ่งคลิปนี้ผมเนี่ยจะขอตัวพาคุณลุงเนี่ยไปอยู่บ้านผมดีกว่า เพราะว่าที่นี่ค่อนข้างอันตรายเป็นไรบาสน้องบาสโดนอะไรวะโดนอะไร
ต่อไม้กัด
น้องบาสเตะโดนตอไม้นะครับ ก็โอเคนะครับพี่ FC เดี๋ยวไงนะผมจะขอตัวพาคุณลุงไปอยู่บ้านนะครับ ก็แล้วก็เมื่อกี้เจอคุณลุงเนี่ยนอนหมดสติตรงนู้น ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับพี่ FC โอเคครับเดี๋ยวไงผู้ผมขออนุญาตเดินทางกลับบ้านกันก่อน ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผมเนี่ยมีกำลังใจในการทำคลิปหรือว่าเฮ็ดคลิปนะครับพี่ FC จะได้แบบมีกำลังใจอ่ะพี่ FC นะถ้ามีคนดูผมก็มีกำลังใจในการทำคลิปต่างๆนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวให้คุณลุงเนี่ยไปอยู่กับกอลัมนะครับเดี๋ยวจะให้ไปเป็นมิตรกันนะครับผูกไมตรีกันก่อนนะเพราะว่ากอลัมเนี่ยมันไม่ค่อยสนิทกับใครซะด้วยนะครับพี่ FC โอเคยังไงเดี๋ยวเรากลับแล้วนะต้นมันบาสเฟิร์ส
ครับผม
และอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับโอเคครับเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผู้ผมทั้ง4คนกับคุณลุงเป็น5คนขออนุญาตลาพี่ FC แต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
โอเคใช
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
่